ใจรัวๆยุการงานค้าขายจ้า
มีคนถามเข้ามาแล้วของอาจารย์โอ ไปสวดพระคาถาเงินล้านโดยอาจารย์โอผู้เป็นประธานในชั้นสูงสุดดี งานดี
ค้าขายดีมากเลย9 เหรียญน่ะ
นายุนะ กดแชร์ออกไป เร็วสมติชามินาสังสิโมพ
รหมาจมหาเทวาสเพยคาปรยันติพรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม
มีเตภาวหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสา
มานี
มามาพุทธสัสวาโหมสมติชามีเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรอ้าวกดแชร์ออกไปแล้วถามกันเข้ามาได้คนละหนึ่งคำถาม พิมพ์ชื่อเล่นแล้วตามด้วยคำถามเล็กจะมีโชค
เล็กมีโชคลาภก้อนใหญ่ไหมคะ
ยังไม่มีนะเล็กนะพูดตรงๆ
เงียบสนิทเลยค่ะ
ไม่มีนะครับ
คุณอาจจะต้องสวดมนต์หน่อยนะ
ของอาจารย์โอ้เหรอ